ปิดท้ายกันที่จังหวัดนราธิวาสนะคะในการเริ่มต้นเทศกาลถือศีลกินเจนะคะเริ่มแล้วอย่างยิ่งใหญ่เทศกาลถือศีลกินผักที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างชุ่มฉ่ำค่ะ ที่มูลนิธิเซิ่ง มูล ขออภัยค่ะเซิ่งหมู่ทานน้ำใจอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะนายกฤษณะนานกำไรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในพิธีเปิดและยกเสาโกเต้งประเพณีถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีประธานมูลนิธิเชิงหมู่ทานน้ำใจสุไหงโกลกผู้ช่วยเลขาธิการสอบต.ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนราธิวาสผู้อำนวยการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนราธิวาสผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสและประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนเข้าร่วมงานอย่างคึกคักแม้ว่าจะมีฝนตกลงมารองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าประเพณีถือศีลกินผักเป็นประเพณีสำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีนโดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเป็นงานประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานเพื่อให้ประชาชนได้ถือศีลไหว้พระทำบุญทำทานชำระล้างร่างกายและจิตใจเป็นการสร้างบุญเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตดังคำกล่าวที่ว่ากินเจหนึ่งมื้อหมื่นชีวิตรอดและครั้งนี้มูลนิธิแห่งนี้นะคะก็ได้มีการจัดกิจกรรมนี้อย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ห้าแล้วค่ะ
สำหรับงานประเพณีถือศีลกินผักอำเภอสุไหงโกลกครับกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมรวม สิบ วัน สิบ คืน ภายในงานมีกิจกรรมประกอบด้วยพิธีขึ้นเสาโกเต็งพิธีเปิดโรงทานอาหารเจ พิธีเดินสะพานสะเดาะเคราะห์ พิธีเล่นอาวุธ พิธีเล่นน้ำร้อนเดือดนะครับ พิธีอิ้วเก้ง มีการแห่รอบเมืองสุไหงโกลก และไฮไลท์สำคัญปีนี้ก็คือพิธีลุยไฟ ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในพื้นที่สุไหงโกลกครับนอกจากนี้ยังมีการจัดโรงทานอาหารเจบริการประชาชนตลอดเทศกาล จึงขอเชิญชวนประชาชนได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศล และเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต ด้วยการร่วมงานประเพณีถือศีลกินผักอิ่มบุญอิ่มเจเสริมบารมี มีวิถีบุญที่มูลนิธิเซิ่งหมู่ฐานน้ำใจ และศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสครับ